<laughs> สวัสดีจ้า นี่ ก็หวังว่าเสียงสิชัดเจนนะจ้ะ ลมแรงแรง ตอนนี้อยู่ เอ่อ หม้องหน้าหาดเนาะจ้ะ ก็เป็นธรรมชาตินะจ๊ะ มื้อนี้แดดดีนะจ๊ะ หลังจากที่เมื่อวานนะ ครึ้มครึ้ม เออ อากาศเวลลิงตันเปลี่ยนทุกมื้อเนาะจ้ะ เพราะว่าลม ลมเนาะจ้ะ ลมสิเป็นตัวแปรในการ อ่า อ่า ในการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอากาศนะจ๊ะ ถ้ามื้อใดลมแรงก็พัดขี้เมฆก้อนเมฆไปนะจ๊ะ แต่ว่าถ้ามื้อใดบ่มีลมก็สิเป็นอึมครึมเนาะจ้ะ อืม ลมนี่สิเป็นตัวแปรสำคัญเลยเนาะจ้ะของ อ่า เวลลิงตันเนาะจ้ะ นี่ เครื่องบินลำน้อยจ้ะ เดี๋ยวเห็น เมาวิกตอเรียหม้องนี้นี่หม้องนะจ๊ะหม้องชี้มือนะจ๊ะ มันจะเป็นจุดชมวิวนะจ๊ะที่ลูกสาวหล้าขึ้นไปตลอดเลยนะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นนะจ๊ะ เพราะว่า อ่า เวลาบ่พอนะจ๊ะ ช่วงเช้า เอ่อ ช่วงเช้า เป็นอั่นครึ้ม ครึ้มมากมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงอั่น เนี่ยช่วงบ่ายแดดดีก็เลยออกมาย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปนำกันเลยเนาะ จูงหมาเล่น